เป็นผู้หญิงที่สวมชุดคลุมยาวเก้าสีใบหน้ายิ้มแย้มอย่างแรกเธอหันไปทางถังซานโค้งคำนับเบาๆจากนั้นจึงหันไปทางนิ่งหลงหลงขยับริมฝีปากราวกับกำลังจะพูดอะไรถังซานกล่าวขึ้นวันนี้มันวันอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าพวกเราเจ็ดประหลาดสื่อไหลเค่อเป็นตัวประหลาดกับชาติมาเกิดปรากฏเทพอีกองค์หนึ่งแล้วแล้วยังมาเยือนด้วยตัวเองอีกด้วยในหนึ่งวันมีเทพมาเยือนถึงที่และยังถ่ายทอดตำแหน่งเทพให้พวกเขาด้วยหากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไปเกรงว่าทั้งโลกวิญญาจารย์คงจะสั่นสะเทือนไม่รู้ว่าถ้าอ้าวซือขาที่กำลังตื่นเต้นอยู่นั้นได้มาเห็นฉากนี้จะคิดอย่างไรบ้างแม้แต่เรื่องดีๆอย่างการกลายเป็นเทพนิ่งหลงหลงยังสำเร็จไปด้วยกันกับเขาเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ถังซานอดไม่ได้ที่จะมองไปยังเสียวอู่เขาตั้งใจแน่วแน่ไม่ว่าจะอย่างไรเขาควรหาวิธีให้เสียวอู่ได้รับการสืบทอดตำแหน่งเทพสักตำแหน่งเช่นนี้ในอนาคตเขาจะได้พาเสียวอู่ไปยังดินแดนเทพได้สายลมพัดเบาๆร่างของผู้หญิงสวมชุดคลุมยาวเก้าสีที่อยู่กลางอากาศจากไปอย่างเงียบๆหอแก้วเก้าสมบัติที่อยู่ตรงหน้านิ่งหลงหลงก็หล่นลงในฝ่ามือของเธอนำมาซึ่งความรู้สึกสับสนเล็กน้อยเธอลืมตาขึ้นเห็นถังซานยืนอยู่ไม่ไกลนิ่งหลงหลงจึงกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วนิ่งหลงหลงกล่าวขึ้นพี่ซานเมื่อกี้คนที่ชื่อว่าเทพธิดาเก้าสีพูดกับข้าว่าจะให้ข้าสืบทอดตำแหน่งเทพของนางแต่ต้องรอให้ข้าถึงระดับ เก้าสิบเก้า จึงจะให้ข้าเข้าสู่การทดสอบนี่คงไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหมถังซานกล่าวขึ้นยินดีด้วยหน้าหลงหลงนี่น่าจะเป็นเรื่องจริงเจ้าต้องพยายามแล้วนะเมื่อถึงระดับ เก้าสิบเก้า มีพี่ซานคอยช่วยอยู่ข้างๆเจ้าต้องผ่านการทดสอบของเทพธิดาเก้าสีได้อย่างแน่นอนนิ่งหลงหลงกล่าวขึ้นไม่ต้องหรอกพี่ซานข้าไม่อยากสืบทอดตำแหน่งเทพอะไรนั่นถังซานกล่าวขึ้นเจ้าว่าอะไรน่าหลงหลงเจ้าเป็นอะไรไปไม่รู้หรือว่ามีราชทินานามพรหมยุทธ์มากมายแค่ไหนที่ต้องต่อสู้ดิ้นรนทั้งชีวิตเพื่อสอหาตำแหน่งเทพแม้แต่ปู่ทวดของข้าถังเฉินที่แข็งแกร่งขนาดนั้นยังเป็นเช่นนี้นี่ตำแหน่งเทพมาหาถึงที่ทำไมเจ้าถึงนิ่งหลงหลงก้มหน้าไม่พูดอะไรเพียงแต่หันไปมองข้างๆเธอพบว่าอ้าวซือขาที่นั่งอยู่ตรงนั้นไม่อยู่แล้วอ้าวซือขาไม่อยู่รอบกายของเธอเธอรีบถามออกมาพี่ซานอ้าวซือขาล่ะถังซานกล่าวขึ้นเสี่ยวอ้าวดูดซับวงแหวนวิญญาณสำเร็จแล้วไปอาบน้ำอีกเดี๋ยวคงกลับมาอะไรกันไม่เจอกันแป๊บเดียวก็เป็นกังวลแล้วหรือนิ่งหลงหลง